หนวดดำตัวปิดเกมภัยร้ายมืดรอปิดงานศึกเอ็กเฮดกับสถานการณ์ที่พี่แกนั้นรอแทงข้างหลังเสมอหากใครนั้นพลาดไม่ระวังตัวสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับนะครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นของหนวดดำกันบ้างดีกว่าซึ่งแน่นอนว่านะครับมันมีกลุ่มปริศนาที่กำลังจะโจมตีเข้ามาในเอ็กเฮดใช่ไหมที่โจมตีในการจมเรือนะครับของฝั่งกองทัพเรือไปซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับคาดเดาไปต่างๆนานานะครับว่าจะเป็นกองทัพคณะปฏิวัติบ้างเป็นกลุ่มหนวดดำบ้างเป็นกลุ่มแชงบ้างนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ต้องรอในการเปิดเผยอีกทีนึงแต่ที่มันชัวร์แล้วแน่ๆนะครับเป็นภัยร้ายภัยมืดนะครับที่กำลังบุกคลืบคลานมานะครับอย่างกับตัวเงินตัวทองเลยเนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยไปแล้วนะครับว่ามีเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นได้เลียบเทียบมองมาที่เกาะเอเคสนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนแล้วกันนะว่าผมไม่ได้จะหมายความว่านะครับไอเรือของกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็คือเป็นเรือที่จมกองทัพเรือนะเพราะนี้ผมพูดไปว่าตรงนั้นเราไม่รู้แต่ที่มันรู้แล้วเนี่ยก็คือไอประเด็นนี้นี่แหละก็คืออย่างน้อยๆนะครับเรือของกลุ่มหนวดดำมาไม่ลูกเรือกลุ่มหนวดดำมาก็เป็นบอสใหญ่ของกลุ่มหนวดดำนี่แหละที่จะมาครั้งนี้นะครับซึ่งถามว่ามาทำไมนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่ามันมีเหตุผล108มากๆที่หนวดดำจะมาเป็นเพราะว่าหนวดดำนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งเลยล่ะนะครับที่มักจะหาผลประโยชน์เข้ากลุ่มตัวเองเสมอเลยนะครับและพี่แกนั้นนะครับก็มักจะเลือกจังหวะที่ดีจังหวะที่ตัวเองนั้นเสียหายน้อยที่สุดแต่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับและการที่ข่าวนะครับว่ากองทัพเรือนั้นบุกมาล้อมที่เกาะเอ็กเฮดนะครับในการจับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือแม้กระทั่งเวก้าพังนั้นนะครับแน่นอนว่ามันเป็นที่น่าสนใจนะครับของโจรสลัดทั่วโลกอยู่แล้วและยิ่งหนวดดำด้วยการมาของเขาครั้งนี้นะครับเขานั้นล้วนได้แต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยซึ่งถามว่าประโยชน์อะไรนะครับที่หนวดดำนั้นจะได้อย่างแรกเลยการมาครั้งนี้ของหนวดดำเขานั้นจะต้องได้ประโยชน์แน่นอนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับจาก3กลุ่มก้อนหลักนะครับที่อยู่ณสถานที่นี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกลุ่มของพวกเวก้าพังหรือแม้กระทั่งฝั่งกองทัพเรือเป็นเพราะว่าหนวดดำมานะครับมันมาตลบหลังแน่นอนนะอย่างเช่นถ้าตลบหลังกองทัพเรือนะครับมันจะทำให้หนวดดำนั้นสามารถแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจากฝั่งกองทัพเรือได้หรือแม้กระทั่งนะครับสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับกลุ่มโจรสลัดของตนเองซึ่งแน่นอนว่ามันมีแต่ได้กับได้อย่างเดียวเลยนะครับไม่แปลกว่าทำไมการหนวดดำนั้นถึงต้องการมามั่วบ้านงานขนาดนี้นะครับคือเขานั้นต้องการมาเก็บตกนะครับผู้ที่ชนะในศึกครั้งนี้อย่างถ้าฝั่งกองทัพเรือชนะนะครับแน่นอนว่าหนวดดำนั้นก็ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของตนเองนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างที่กองทัพเรือมีแต่ก็แน่นอนว่าเป้าหมายหลักแรกที่หนวดดำนั้นมาที่นี่เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นต้องการตัวดรเวก้าพังสาเหตุเป็นเพราะว่าดรเวก้าพังนั้นเนี่ยก็คือเป็นอัจฉริยะสมองเฟื่องนะครับเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในโลกวันพีชใครๆก็อยากจะได้ตัวดรเวก้าพังไปคิดดูแล้วกันว่าถ้ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นได้ตัวดรเวก้าพังไปนะครับเขานั้นจะได้ประโยชน์มากมายมากแค่ไหนหนวดดำในตอนนี้พยายามจะสร้างอาณาจักรฮาจิโนสึของตนเองให้มันยิ่งใหญ่นะครับก็คือในฐานะอาณาจักรของโจรสลัดการที่ได้ดรเวก้าพังไปนั้นมันสามารถพัฒนานะครับอาณาจักรหรือว่าเกาะของตนเองได้ หรือนะครับต้องการบางสิ่งบางอย่างจากดรเวก้าพังสิ่งประดิษฐ์ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาทดแทนพลังผลปีศาจเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็อยากจะได้พลังผลปีศาจใช่ไหมการได้ดรเวก้าพังไปนั้นมันโคตรมีประโยชน์สุดๆเลยนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยกลุ่มหนวดดำนั้นได้ประโยชน์แน่นอนนะครับเป็นว่าเขานั้นเนี่ยก็คือจะได้สิ่งประดิษฐ์อาวุธต่างๆที่ล้ำสุดๆเลยนะครับที่ได้มาจากนะครับดรเวก้าพังหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าแบบว่าอยากจะได้ข้อมูลต่างๆจากคนที่มาฉลาดที่สุดในโลกก็ต้องอยากได้จากดรเวก้าพังไม่แปลกเลยนะครับทำไมถึงอยากได้ดรเวก้าพังซะเหลือเกินอีกทั้งนะครับการมาชิงตัวดรเวก้าพังนั้นมันก็เหมือนเป็นการตัดโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเพราะกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนะครับที่ท้าชิงโดยตรงเลยกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับในการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้ดรเวก้าพังไปเนี่ยมันเหมือนนะครับหยิบหอกหยิบอาวุธให้กับศัตรูเลยนะครับยังไงก็แล้วแต่กลุ่มหมวกฟางนั้นโคตรได้ประโยชน์สุดๆเลยไม่แปลกใจว่าทำไมการหนวดดำนั้นถึงพยายามมาสกัดกั้นในจุดนี้เพราะถ้าเราไล่เรียงในตอนนี้เนี่ยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นขาดอะไรนะครับอย่างแรกเลยยังขาดโพเนกีฟชิ้นสุดท้ายอยู่อย่างที่2กลุ่มหนวดดำนั้นยังขาดผู้ที่สามารถอ่านโพเนกีฟได้นะครับซึ่งการมาครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่ามันก็คงต้องการมาหาข้อมูลบางอย่างจากดรเวก้าพังเพื่อหาลู่ทางไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับหรืออาจถ้ามาในเกาะครั้งนี้สมมุตินะแฮวนะครับไม่ได้ตัวนะครับดรเวก้าพังไปแต่นะครับถ้าพวกเขาจะพลัดจับผลูนะครับและจับตัวนิโคโรบินไปได้เท่ากับว่านะครับเขานั้นก็จะได้คนที่อ่านโพเนกิฟไปด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้การมาครั้งนี้ผมว่ายังไงก็แล้วแต่หนวดดำต้องมานะครับมันเป็นประโยชน์ของเขาอยู่แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าหนวดดำนั้นได้แล่นเรือมาแล้วแต่อยู่ตอนเนี้ยเราต้องมาเดาอีกทีแหละครับว่าจะเป็นเพียงแค่ลูกเรือมาหรือเปล่าเป็นเจ้าลาฟิตมาหรือเปล่าหรือจะเป็นหนวดดำมาเองนะครับแต่ถ้าถามผมด้วยส่วนตัวนะผมว่าถ้าระดับเนี่ยมันต้องหนวดดำอยู่แล้วนะศึกใหญ่ขนาดนี้จะส่งแค่ลูกน้องมามันก็ใช่เรื่องหรือนะครับสมมุตินะหนวดดำนั้นเนี่ยไม่สามารถจัดการดรเวก้าพังได้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้ถูกปล่อยให้หนีไปแต่ถ้าหนวดดำนั้นมาตลบหลังนะครับฝั่งทหารเรือและจับนะครับพวกผู้ใหญ่ของฝั่งทหารเรือไปพลเรือโทพลเรือเอกสมมตินะมันก็ต้องคาดหวังสูงอยู่แล้วในการจับคนระดับพลเรือเอกไปหรือผู้เฒ่าแซทเทิลไปได้เนี่ยหนวดดำนั้นก็จะสามารถนะครับสานฝันของตัวเองได้เพราะหนวดดำนั้นต้องการให้อาณาจักรฮาจิโนสึของตนเองนั้นถูกรับรองนะครับว่าเป็นอาณาจักรจริงๆเพื่อให้ตนเองนั้นได้เป็นราชาและการที่นะครับจับนะครับเผ่ามังกรฟ้าไปเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับกับสถานะของตนเองมันคงเป็นอะไรที่มันคุ้มมากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งจับคนระดับพลเรือเอกไปมันก็ดีอีกเช่นเคยนะครับก็คือมันสามารถแลกเปลี่ยนได้และในตอนนี้หนวดดำนั้นก็มีกราฟอยู่ด้วยนะครับเท่ากับว่านะครับแรงมันคูณ2ไปเลยนะครับที่ทางด้านหนวดดำนั้นจะสามารถยื่นข้อเสนอนะครับยื่นหมูยื่นแมวนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกผ่านนะครับจึงทำให้ในตอนนี้หนวดดำต้องเฝ้ารอเลยคือพี่แกมาเนี่ยพี่แกรอตลบหลังแน่นอนอยู่ที่ว่าพี่แกนั้นจะสามารถหยิบฉวยโอกาสตรงนี้นะครับตรงไหนได้บ้างก็คือเป็นตัวปิดเกมเลยละในครั้งนี้และในท้ายที่สุดผมว่าไอ้ข่าวใหญ่ของโลกวันพีซเนี่ยเผลอๆจะมีข่าวหนวดดำมาด้วยนะครับก็คือมันต้องมีฝ่ายที่สูญเสียแน่นอนอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่สูญเสีย อันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับการที่หนวดดำมาที่นี่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการแย่งชิงความสามารถพลังผลปีศาจด้วยหรือเปล่าอย่างที่เรารู้แหละครับว่าพลังผลปีศาจนะครับหนวดดำนั้นก็ยังต้องการอีกผลนะครับเพื่อตัวเองนั้นสามารถครอบครองได้3ผลหรือลูกเรือของตนเองการมาครั้งนี้โอ้โหมันมีผลปีศาจมากมายผลปีศาจของคนระดับพลเรือเอกอย่างคิสรุเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจพลังผลปีศาจของลูฟี่เทพนิกะอันนี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นกันหรือพลังผลปีศาจสมองนะครับของดรเวก้าพังอันนี้ก็น่าสนใจนะครับมันมีพลังผลปีศาจที่มากมายนะครับระดับ top ๆของเรื่องนะครับที่ควรค่าแก่การแย่งชิงนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยไงว่าทำไมการหนวดดำถึงมาที่นี่มันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับในตอนนี้และยิ่งเข้าใกล้สู่ช่วงสุดท้ายวันพีชแล้วการที่นะครับพลาดอีเวนต์สำคัญอีเวนต์ใหญ่ขนาดนี้ไปบางทีแล้วอาจจะพลาดสิ่งสำคัญไปเลยก็ได้นะครับหนวดดำก็คงคิดแหละครับว่าถ้าตนเองนั้นพลาดไปอาจจะพลาดนะครับโพนิกิฟก้อนสุดท้ายก็ได้หรือพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าโพนิกิฟก้อนสุดท้ายอยู่ที่ไหนและใครกันจะได้ไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลก่อนการที่สามารถตัดสกัดกั้นนะครับผู้คนได้หรือสกัดกั้นไม่ใครนั้นเนี่ยสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้มันเป็นหนทางหนึ่งนะครับที่สกัดกั้นไม่ให้คนอื่นนั้นนำหน้าตัวเองในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยนะครับกับการมาครั้งนี้ของหนวดดำรอเพียงแค่การเฉลยเท่านั้นนะครับว่าหนวดดำนั้นจะมาในรูปแบบไหนจะมาในแบบลอบกัดเลยหรือมานะครับเป็นกลุ่มปริศนาที่เรากำลังจะได้เห็นครั้งนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวเดี๋ยวขอตัดไปเรื่องกลุ่มปริศนานิดนึงละกันกับพูดนิดเดียวเนาะถ้าส่วนตัวผมจะให้พวกกองทัพคณะปฏิวัติมาอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงโอกาสมากที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็เป็นกลุ่มหนวดดำเพราะว่ามันมี confirm อยู่แล้วว่ากลุ่มหนวดดำนั้นมานะครับแต่อยู่ที่ว่านะครับจะเป็นคนที่มาหักหลังอีกทีนึงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะและเหมือนเดิมนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับคิดว่าการที่กลุ่มหนวดดำมาที่นี่เนี่ยต้องการผลประโยชน์จากฝั่งไหนมากที่สุดและหนวดดำนั้นจะสามารถคว้าโอกาสนี้นะครับเป็นอะไรไปได้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพื่อจะรู้เหมือนกันนะครับทุกคนนั้นคาดหวังอะไรนะครับกับการมาครั้งนี้ของหนวดดำเนาะเพราะหนวดดำมาทุกครั้งเนี่ยเขานั้นมักจะได้ประโยชน์และจะมีผู้คนนั้นสูญเสียผลประโยชน์มากมายกับการมาของเขานะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมนะฮะหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ